การหาหรมโดยการหารนะครับ การหาหรมโดยการหารเราจะใช้หารสั้นในการช่วย วิธีทำก็คือให้เอาตัวเลขที่โจทย์กำหนดมา มาใส่ในเครื่องหมายหาร จากนั้นให้ดูแม่สูตรคูณที่มีตัวเลขที่อยู่ในเครื่องหมายหาร เอามาดูด้วยกันนะครับ ตัวอย่าง ขอตัวอย่างก่อน ตัวอย่าง หา หรม ของ สี่สิบแปดและเจ็ดสิบสอง เอาวิธีทำหรือวิธีคิดนะครับ นำตัวเลขที่โจทย์ให้มาก็คือตัวเลข สี่สิบแปด กับตัวเลข เจ็ดสิบสอง มาใส่ในเครื่องหมายหาร ตั้งเลยครับ เครื่องหมายหารสั้นของเราตั้งเครื่องหมายหารก่อนลูก เครื่องหมายหารลากยาวๆก่อน อ่ะ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง ตั้งด้วยกันเลย จากนั้นดูสูตรคูณแม่ไหนก็ได้ครับที่มีตัวเลข สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ครูขอเริ่มที่แม่สองแล้วกันนะครับ แม่สอง อ่ะ สองคูณอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ สองคูณอะไรได้แปด สอง สี่ แปด ตั้งไว้ ต่อไป สองคูณอะไรได้เจ็ด ไม่มีนะครับ เอาตัวที่ใกล้เจ็ดก็คือ สองคูณกับสาม สองคูณสามได้หก หก สองคูณสามได้หก เจ็ดลบกับหกเหลือหนึ่งตรงนี้ เหลือหนึ่งตรงนี้ หนึ่งมารวมกับสองกลายเป็นสิบสอง สิบสอง สองคูณหกได้สิบสอง จากนั้นตัวเลขของเราจะได้เป็น ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ยังสามารถหารได้อีก อ่ะ ดูสูตรคูณ แม่ไหนก็ได้ลูก ที่ได้ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ออกครูขอเป็นแม่หกแล้วกัน หกคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หกคูณอะไรได้ สามสิบหก หกคูณหกได้ สามสิบหก อ่ะ ตัวเลขของเราตอนนี้กลายเป็นเลข สี่ กับเลข หก สี่ กับ หก ตอนนี้ยังหารได้อีก เอาแม่ไหนดีครับ แม่ไหน แม่สองแล้วกันอ่ะสอง สองคูณอะไรได้สี่สองสองสี่สองคูณอะไรได้หกสองสามหกอ่ะคราวนี้หมดหรือยัง มีตัวเลขไหนที่มีสองกับสามอยู่ในสูตรคูณบ้างครับไม่มีแสดงว่าจบแล้วจบแล้วขีดสองเส้นไปเลยเพื่อบอกว่ามันจบไปแล้ว อ่ะ แล้วคราวนี้เราจะสรุปได้ยังไงว่าหรมของสี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสองคือเท่าไหร่ให้เรามาเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารสั้นของเราคือตรงนี้สอง หาเลขหกและก็เลขสอง เอามาเขียนในรูปของการคูณแบบนี้นะครับ ดังนั้น ห รม ของ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง คือ เอาตัวเลขตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่เราอย่างไว้เมื่อกี้ ก็คือเลขสองใส่ในรูปของการคูณคูณ หก คูณสองอ่าคราวนี้คูณกันเลยครับสองคูณหก สองคูณหกได้สิบสอง สิบสองคูณสองได้ สิบสองคูณสองได้ อะไรลูก ยี่สิบสี่เก่งมากเลยครับ คำตอบข้อนี้จึงได้เท่ากับยี่สิบสี่ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย อ่ะลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งลูกอ่ะ ทันไหมน่าจะทันนะ ขีดเส้นยาวๆไปก่อนเสร็จแล้วหนึ่งข้อ ไปต่อไป ขอเปลี่ยนสีหน่อย อ่ะ ไม่ไหนดีเอ่ยคราวนี้มาดูด้วยกันเอาตัวอย่าง สไตล์ที่สองแล้วกัน หา หอ รอมอของ อันนี้ขอเป็นหลายตัวด้วยกันครับจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นแปดสิบ เก้าสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะวิธีทำก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้มาเอาตัวเลขที่จุดให้มาเนี่ย ใส่ในเครื่องหมายหารสั้นของเราก่อน อ่ะเริ่ม มาเริ่มด้วยกันนะครับเตรียมสูตรคูณตั้งไว้เลยเวลาจะทำวิธีการหารให้เรามีสูตรคูณไว้ถ้าจำไม่ได้อ่ะตัวเลขของเรามาตั้งเลยครับก็คือแปดสิบ เก้าสิบหกห่างๆนิดนึง หนึ่งร้อยสิบสองโอเคแล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นของเราเข้าไป ขีดให้ตรงนะครับของครูไม่ตรงเท่าไหร่โอเคจากนั้นดูสูตรคูณเลยแม่ไหนดี มีแปดสิบ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยสิบสอง ไปไหนเอาแม่ง่ายๆก่อนแล้วกันขอเป็นแม่สองนะลูก อ่ะมาสองคูณอะไรได้แปดเราไปทีละนะครับสองคูณ สี่ได้แปดสองคูณสี่ได้แปดสองคูณอะไรได้ศูนย์สองคูณศูนย์ได้ศูนย์อ่ะต่อไปเก้าสิบหกสองคูณอะไรได้เก้าลูกสองคูณสี่ได้แปด แปด กับเก้าลบกันเหลือหนึ่งหนึ่งมารวมกับหกกลายเป็นสิบหกอ่ะสองคูณอะไรได้สิบหก สองแปดสิบหกอ่ะตัวถัดไปหนึ่งร้อยสิบสองสองคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีอ่ะคราวนี้มาดูสองตัวทีเดียวสองคูณอะไรได้สิบเอ็ด สองคูณห้าถูกไหมลูกสองคูณห้าได้สิบสิบลบไป เหลือเท่าไหร่ลูกลบออกไปสิบสิบเอ็ดลบออกสิบเหลือหนึ่งถูกไหมหนึ่งมารวมกับสองกลายเป็นสิบสองสองคูณอะไรสิบสองสองหกสิบสองคราวนี้ต่อนะครับ เพราะมันยังหารได้ต่อก็ตั้งก่อนแม่ไหนดิ อ่าแม่สี่และกันลูกสี่สี่หนึ่งสี่สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์โอเคไปสี่คูณอะไรได้สี่สี่หนึ่งสี่สี่อะไรได้แปด สี่สองแปด สี่คูณอะไรได้ห้าสิบหกสี่หนึ่ง สี่อ่าลบกันเหลือหนึ่งถูกไหมตรงนี้ เป็นสิบหกสี่สี่สิบหกโอเค ใช้อะไรต่อครับแม่ไหนอีกได้ไหม เอาแม่ไหนดีลูกเอาแม่สองนี่แหละนะ อ่ะสองคูณอะไรได้สิบสองคูณห้าได้สิบสองคูณอะไรได้สิบหกเอ้ยสองคูณอะไรได้สิบสองลูกสองคูณกับหกได้สิบสองสองคูณอะไรได้สิบสี่ลูกสองคูณเจ็ดอ่ะคราวนี้หมดหรือยังหมดแล้ว โอเคนะครับขีดสองเส้นเลยหมดแล้วคราวนี้จะสรุปยังไงเอาเอาตัวข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนี่เครื่องหมายหารอย่างเดียวมาใช้ แล้วก็เขียนในรูปของการคูณดังนั้นหรมข้อนี้จะตอบเท่าไหร่เอ่ยหรม ของ แปดสิบ เก้าสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบสองคือ ก็คือเอาตัวด้านหน้าเครื่องหมายหารมาใส่ในรูปการคูณนะลูกสองคูณสี่คูณสอง แล้วเท่าไหร่ครับลูกสองสี่แปดแปดสองสิบหกแสดงว่าข้อนี้ตอบสิบหก ได้หรือยังเอ่ย พอจะเห็นภาพขึ้นนะครับ พอจะเห็นภาพหรือยัง เอาอีกข้อนึงแล้วกันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ใครสามารถ ทำได้แล้วบ้างครับถ้าทำได้แล้ว ทำในแบบฝึกหัดเราได้เลยนะครับ นะคราวนี้ ขอเป็นตัวเลขง่ายๆแล้วกัน เลขอะไรดีเนาะ อย่างที่สามครูขอใช้ หนึ่ง หา หอรม ของ เลขสองตัวแล้วกันจะได้ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย อืม ขั้นตอนการทำทำยังไงครับขั้นแรกเอาตัวเลขที่โจทย์ให้มามาใส่ในเครื่องหมาย หารสั้นของเราก่อนเลย โอเคนะมาดูด้วยกันครับวิธีทำหรือวิธีคิดก็ได้ครับจะเขียนวิธีทำหรือวิธีคิดของเราก็ได้ ตรงนี้ตัวเลขมันตั้งไว้ก่อนห้าสิบ กับหนึ่งร้อยตั้งไว้ ใช้แม่ไหนหารดีลูกมีห้าสิบกับหนึ่งร้อยแม่ที่ง่ายที่สุดก็คือแม่ แม่สิบเก่งมากเลยสิบ สิบคูณอะไรได้ห้าสิบสิบคูณห้าได้ห้าสิบสิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อยครับว่า สิบคูณกับ สิบอ่า ไหม คราวนี้หมดหรือยังห้ากับสิบแม่ไหนอีกที่มีห้ากับสิบ ก็คือแม่ ไม่ไหนแม่ห้าเก่งมากเลย แม่ห้านะลูกนะ เอาห้า ห้าคูณอะไรได้ห้าห้าหนึ่งห้าห้าคูณอะไรสิบห้าสองสิบคราวนี้หมดหรือยังหมดแล้วเก่งมากเลยครับ แสดงว่าข้อนี้ คำตอบของเราคือเลขอะไรคือ ห้ากับเลข สิบถูกนี้ถูกไหมลูกแสดงว่า ข้อนี้หอเราเราจะตอบเท่าไหร่ครับ หอเราของเราเราจะตอบ ห้าสิบเก่งมากเลย แล้วห้าสิบมันมาจากไหนครับ ห้าสิบมันมาจากไหน มันมาจาก ตัวเลขข้างหน้าของเราถูกไหมก็คือเลขสิบ กับเลขห้าคูณกันสิบคูณห้าได้ห้าสิบคำตอบข้อนี้จึงเป็นห้าสิบ คราวนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ลองทำดูเองบ้าง ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเป็นจุดแปดหน้ายี่สิบสอง กับหน้ายี่สิบสามรวมทันทั้งหมดหกข้อทำเสร็จแล้วให้นักเรียน ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด หน้า ยี่สิบสอง และก็ยี่สิบสามทั้งหมดหกข้อ ให้ทำและก็ส่งมาให้ครูดูเลยนะครับ ไม่ทำแล้วส่งมาเลย ผิดไม่เป็นไร ลองทำดูก่อน ถ้าไม่มั่นใจยังไง ส่งมาให้ครูดูได้เลยนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย